สวัสดีค่ะ สุขุสุคน มาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าจ้า สาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้นผู้เก่าเด้อจ้า วันนี้พี่กุ้งจะมา ขอแนะนำที่นวดหน้ารีวิวที่นวดหน้านะคะ ใส่มาแล้วสองอาทิตย์รู้สึกว่ามันดี ก็เลยสิ มาบอกต่อค่ะทุกคนมันดีมันดีอย่างมากเลยที่คิดว่าดีเพราะว่าพี่กุ้งใส่มาสองอาทิตย์ หน้าใส หน้าขาวขึ้นแล้วก็ตีนกา แล้วก็พวกตีนกาพวกที่เป็นรอยจุดด่างดำหรือว่าเป็นห้อยตามขอบเนี่ย มันจางลงอีหลีค่ะแล้วก็ตรงหน้าผากนี่ตอนนี้หน้าพี่กุ้งบ่มีหยังเด้อค่ะบ่มีหยังเลยล้างหน้าออกมาใหม่ๆนี่คือหน้าไม่มีอะไรนะคะ อืมมีแต่ลิปสติกนิดนึงทาไปนิดนึงเพราะว่าปากแห้งๆพ่อแม่พี่น้อง อืม ค่ะ นี่เลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้เลยค่ะ ดูใกล้ๆให้เบิ่งใกล้ๆมันมีสองสีพี่กุ้งซื้อตอนมันลดราคาเด้อค่ะ ถ้าบ่ลดราคาก็ประมาณ ร้อย ร้อยพาวว่าซั่นแต่ว่าพี่กุ้งซื้อตอนมันลดราคา นี่ เหลืออยู่สี่สิบนี่แหละค่ะก็ซ้ำจะสี่สิบอะเนาะเพราะว่าอันสามสิบ สามสิบเก้าเก้าสิบเก้าพาวมันก็ประมาณ สี่สิบนี่แหละซื้อตอนมันลดราคาเนาะค่ะ ในนี่มันก็สิมี สาย แถมมาสั้นๆ เอาง่ายๆว่าสั้นๆเลยค่ะแล้วก็มี อันใบอัน ขอบคุณ สำหรับออเดอร์ทั้งเขาแล้วก็มีอัน อันใบ enjoy ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ off เนาะค่ะนี่เด้ ค่ะ คันสิซื้อของเขาอีกต่อไปเขาจิ ลดให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์เขาเจ้าเด้อจ้ะ เว็บไซต์เขาตัวนี้เลยเด้อค่ะเด้ออยู่ในหน้าหน้านี้เลยนี่ นี่ ตัวนี้เลย มันสิมีหลายแบบค่ะอยู่ในหันกะบ่แม่นว่ามีหลายหลายหลายส่ำใดดอกก็มีหลายพอสมควรค่ะ แล้วก็ในกล่องนี่เนาะ มันก็สิมี ใบ บอกเฮา ว่าใส่จั่งใด เอ็ดจั่งใดเนาะค่ะใส่หม้องใดเนาะค่ะมื้อนี้พี่กุ้งกะ สิเลยสิมาโชว์ให้เบิ่งนำเนี่ยค่ะ เขาจะมีรูปภาพ ใส่จั่งใดใส่จั่งใดเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ มีรูปภาพ เฮาสิใส่ตรงขอบหน้าก่อน แล้วก็ใส่ ตรงนี้เนาะค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งแล้วก็ พี่กุ้งสิมาเฮ็ดตรงคอเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ เครื่องนี้เด้อค่ะเด้อ เครื่องนี้ จะมีหัว กดแช่ไว้จักพักสิมีสีเขียวนี่สีเขียวสดเด้อค่ะแต่ว่าอยู่ในรูปนี่มันจะเป็นแค่สีเขียวนั่นแล้วก็มีสีแดง มีแค่สามสีค่ะ แล้วก็มีสีน้ำเงิน พี่กุ้งจะใส่สีเขียวก่อนเพื่อเกลี่ย อ่าคอลลาเจนที่พี่กุ้งใส่เนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวพี่กุ้งสิปิดไว้ก่อน เสร็จแล้ว ตัวนี้คอลลาเจนพี่กุ้งสั่งมาจาก Amazon เด้อค่ะคอลลาเจนสำหรับ face นี่ เพราะว่ามันจะได้แบบเฮาใส่แล้วมันจะได้หล่อลื่นเนาะค่ะพี่กุ้งสิเอาใส่หน้าไปเลยค่ะ ใส่จังซี่เลยเสร็จแล้วพี่กุ้งก็สิกด สีเขียวก่อนแล้วก็เคลียร์ทุกคน สิได้ยินเสียง บ่รู้ว่าตุเจ้าได้ยินเสียงบ่นอแต่ว่าข่อยได้ยินเสียงเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อข่อยสิเฮ็ด ข่อยสิเฮ็ดฝั่งนี้ซะก่อน ให้ทุกคนได้เห็นว่า ข่อยหมายความว่ามันดีจั่งใดเด้อค่ะแล้วก็พี่กุ้งก็สิใส่สีแดงสีแดงมันจะช่วยให้ ลบเลือนจุดด่างดำแล้วก็กับอันไฟลายเฮานี่ล่ะค่ะพี่กุ้งสิเอาใส่ ข้างก่อนเด้อค่ะ นับไป ยี่สิบเทื่อสามสิบเทื่อแล้วแต่ตัวเจ้าต้องการ แต่สำหรับพี่กุ้งพี่กุ้งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่กุ้งเซตข้างนี่ให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อว่ามันดีส่ำใด แต่สำหรับพี่กุ้งพี่กุ้งว่ามันได้ผลแต่ทุกคนจะต้องเฮ็ดซุมื้อเด้อค่ะบ่เฮ็ดซุมื้อก็ไว้มื้อเว้นมื้อก็ได้ แต่คัน บ่เฮ็ดซื้อมาแล้วบ่เฮ็ดบ่มีทางเกิดผลได้เด้อค่ะไม่มีทางเกิดผลได้ถ้าซื้อมาแล้วไม่ใช้เนาะค่ะเนาะ มันซื้อมาแล้วบ่ว่าของทุกอย่างซื้อมาแล้วแต่ต้องใช้ เอาถิ่มไว้ซื่อๆบ่เอามานวดหน้าเจ้าของ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะว่ามันสิดีขึ้น เสร็จแล้วพี่กุ้งก็สิเอามาใส่ตัวนี้เนาะค่ะ ดันขึ้นไปถึงนี่เลยดันขึ้นไปเลยค่ะพี่กุ้งสิดันขึ้นไป นี่เลยเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นหรือยังคะ เสร็จแล้วพี่กุ้งจะเปลี่ยนเป็น เอา สีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้มันสิออกร้อนๆได้อจ้ะทุกคน พี่กุ้งมักอยู่สีน้ำเงินเพราะว่ามันร้อนมันใส่ความแรงอย่างร้อนเลย พี่กุ้งว่าที่มีขายอยู่ Amazon ก็มีเด้อค่ะคันอยากได้ของถูกๆที่ Amazon ก็มีบ่ต้องมาซื้อในเว็บไซต์คือจั่งของพี่กุ้งซื้อดอกค่ะ ใน Amazon ก็มีถูกๆแต่ว่าความดันแห้งของมัน สิเท่ากันบ่พี่กุ้งก็บ่ทราบเด้อค่ะ พี่กุ้งเคยเข้าไปเช็กเบิ่งแล้วอยู่ Amazon มีค่ะทุกคน Amazon หรือ eBay เด้อแล้วก็มีเว็บไซต์ของคนไทยก็ขายเขาก็ขายคือกันแต่ว่า บ่เป็นแบบนี้ค่ะเป็นเป็นเป็นแบบอื่นค่ะ อันนี้คือเห็น อ่าฝรั่งหลายๆคนเขารีวิวค่ะพี่กุ้งก็เลยได้ต้องซื้อมาใส่ลองเบิ่งโอ้ใส่แล้วรู้สึกดีดีมากๆเลย เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วจะให้เบิ่งเด้อค่ะความแตกต่าง ความยกกระชับความทุกอย่างเลย หน้าใสหน้าเนียน ขึ้นอย่าง เห็นเลยใส่เทื่อเดียวนี่เห็นเลยค่ะ เบิ่งได้เลยค่ะ ข้างที่เฮ็ดแล้วกับข้างที่บ่ได้เฮ็ด ทุกคนเห็นบ่ ตอนพี่กุ้งเว้าเป็นแรกๆมีจะมีห้อยตรงนี้ตอนนี้ เบิ่งได้เลย นี่ เอาค่ะ พี่กุ้งสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันแห้ง โอเคค่ะทุกคนพี่กุ้งเฮ็ดข้างหนึ่งให้เบิ่งเรียบร้อยเนาะค่ะ เบิ่งได้เลยค่ะว่ามันดีดีจริงอีหลี ได้มาแนะนำต่อนะคะ อือฮึ